สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม 2566 นะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของคำแนะนำนะคะจาก Mother Divine นะคะ ในช่วงของนวราตรีด้วยนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนูนะคะ ในด้านการงานในเดือนนี้กันนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Strength นะคะ Temperance ค่ะ แล้วก็ The Moon นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูจะมีโอกาสนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองได้พิสูจน์ตัวเองให้ตัวคุณนะคะ และคนรอบข้างได้เห็นถึงศักยภาพของตัวคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ ได้รับมอบหมายงานสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ จะมีจ็อบเสริมงานเสริมเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณนะคะ แต่มันก็นำมาซึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย ชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะต้องให้เวลานะคะในการทุ่มเทในเรื่องของความรับผิดชอบตรงนี้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา ติดต่อประสานงานอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องนำงานกลับมาทำที่บ้าน หรือทำงานล่วงเวลามากขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะกระทบกับในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับนะคะ การนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ ความเครียดสะสมนะคะ ตรงนี้อยากจะให้ชาวราศีธนูเนี่ยอย่าลืมที่จะแบ่งเวลาให้ดีๆในการ balance ในเรื่องของ work life balance ด้วยนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะที่ทำงานนะคะที่เกี่ยวกับวงการศิลปะและบันเทิงนะคะ ก็อาจจะง่ายกว่าคนอื่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ จะมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำงานในเชิงศิลปะมากขึ้นเป็นพิเศษเลยนะคะ คุณจะมีไอเดียที่บรรเจิดนะคะ แล้วก็มีโอกาสให้คุณได้แสดงผลงานด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะ ที่จะได้พิสูจน์ได้ลงมือทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะ แต่เตยมองว่าภาพรวมคุณทำได้ดีเลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูในท่านการงานค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของการเงินค่ะ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคมด้านการเงินของคุณนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Six of Wands ค่ะ The High Priestess นะคะ แล้วก็ Six of Swords ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ใครนะคะที่วางแผนในเรื่องของการเงิน การลงทุน การเก็บออมเพื่อการ สร้างอนาคตนะคะของตัวคุณนะคะ หรือใครที่รอในเรื่องของเงินทุนการกู้ยืมต่างๆนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ที่คุณรอคอยในช่วงเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็จะสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยไปต่อยอดต่างๆที่คุณต้องการได้นะคะ หรือบางคนอาจจะลงทุนในเรื่องของความรู้ การพัฒนาตัวเองนะคะ การเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองนะคะ ในเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในด้านภาพลักษณ์ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีการได้ไปลงทุนในด้านการปรับบุคลิกภาพนะคะ ในเรื่องของการศัลยกรรมการเสริมสวยนะคะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเวลาในการที่จะ ทำสมาธิมากขึ้นนะคะ ไปออกทริปนะคะ ที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยปล่อยวางความเครียดแล้วก็ได้รวบรวมพลังงานดีๆ มาปรับใช้กับการทำงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินการลงทุนด้วยนะคะ ใครนะคะที่ตั้งใจที่จะปลดหนี้ปลดสินนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีโอกาสให้คุณได้โปะบ้านโปะรถนะคะ หรือปิดหนี้บัตรเครดิตต่างๆนะคะ ก็จะทำให้คุณได้เห็นภาพด้วยว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะมีเงินเก็บเงินก้อนนะคะ ในอนาคตได้อย่างไรนะคะ มีการได้ใช้เวลาในการทบทวนนะคะ รายรับรายจ่ายของตัวคุณเอง แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นนะคะ อนาคตของการเงินของคุณในระยะยาวได้นะคะ เรามาต่อกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ของชาวราศีธนูนะ ในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะมีดราม่ากันสักนิดหนึ่งนะคะ ด้วยพลังงานของ Three of Swords นะคะ Six of Cups แล้วก็ไพ่เดทนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากหน้ามือหลังมือเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะมีพลังงานที่คิดลบ ความเศร้าความเสียใจนะคะ ยังคงคิดวนเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็รู้สึกผูกพันนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์กลับไปนึกถึงคิดถึงนะคะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาวนเวียนในชีวิตจริงก็ได้นะคะ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาของการที่ตัวคุณจะได้ตื่นรู้แล้วนะคะ ได้คิดทบทวนว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันคู่ควรที่จะ มีอยู่ในชีวิตหรือไม่นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยพอได้ กลับมาพูดคุยกลับมาได้ให้เวลาได้ให้อภัยกันนะคะก็อาจจะมีการได้เปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ พัฒนาไปอีก step หนึ่งหรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเลือกที่จะตัดจบกันไปเลยทีเดียวนะคะในตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าชาวราศีธนูจะตัดสินใจไปในแง่มุมไหนก็ตามนะคะบอกได้เลยว่ามันจะเป็นผลดีกับชาวราศีธนูในระยะยาวอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่เดทเนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะดีสำหรับคุณในอนาคตเป็นพลังงานของการ transformation เพราะฉะนั้นนะคะใครที่เข้ามานะคะ ในช่วงนี้หรือใครที่ออกไปจากชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะต่างส่งผลดีให้กับคุณในระยะยาวอย่างแน่นอนใช้สติในการคัดกรองเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะสำหรับคนที่มีความรักที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันอยู่นะคะ เตยมองว่าชาวราศีธนูเนี่ยรู้สึกเจ็บแล้วก็เสียใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนี้มาเนิ่นนานแล้วถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกผูกพันนะคะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันทุกข์มากกว่าสุขเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะชาวราศีธนูอาจจะมีการตัดสินใจที่จะเฟดออกมาเบาๆช้าๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะซึ่งมันก็จะนำพามาซึ่งความสุขให้กับชาวราศีธนูในระยะยาวนะคะคุณจะได้รับการให้กำลังใจ support แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักกัลยาณมิตรรอบๆตัวคุณทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ move on กับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้มีความเครียดนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องของคนอื่นนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้สั่นคลอนได้นะคะแต่ขอให้ชาวราศีธนูเชื่อมั่นนะคะในคนที่คุณรักนะคะเชื่อมั่นนะคะให้กับความผูกพันที่คุณมีกับความสัมพันธ์นี้นะคะว่ามันยังคงไปต่อได้ถ้าคุณอยากจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ support ซึ่งกันและกันนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะอยากให้ชาวราศีธนูคนที่มีคู่นะคะเปลี่ยนบรรยากาศกับความสัมพันธ์นะคะไปท่องเที่ยวไปเดินทางนะคะไปทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันก็จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยรู้สึกถึงความรักที่สดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะรักกันมากกว่าที่ผ่านๆมาด้วยนะซึ่งก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยราบรื่นมากขึ้นในระยะยาวด้วยนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของสุขภาพค่ะของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Seven of Swords ค่ะ Six of Wheel ค่ะสำหรับชาวราศีธนูค่ะในเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีแผนในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของโภชนาการสุขภาพนะคะของตัวคุณในระยะยาวค่ะอาจจะเริ่มต้นจากการไดเอทนะคะการปรับโภชนาการนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการได้ไป take course เรียนนะคะหรือจ้างโค้ชนะคะเพื่อมาดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของ การออกกำลังกายด้วยนะคะซึ่งก็เป็นผลดีสำหรับชาวราศีธนูเลยนะคะจะประสบความสำเร็จในปลายทางอย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะตั้งใจดูแลสุขภาพร่างกายของคุณอย่างไรในเดือนนี้นะคะเป็นผลดีแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะของชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Ace of Wands นะคะ Page of Swords ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำบุญทำทานด้วยวิธีใดก็ตามนะคะเตยแนะนำให้คุณทำอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่า จะทำเล็กๆน้อยๆ5บาท10บาท50บาท100อย่างไรก็ตามนะคะขอให้คุณทำเรื่อยๆค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของการให้ทานกับเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กพิการนะคะหรือสัตว์จรจัดก็ได้นะคะหมั่นทำไปเรื่อยๆตลอดทั้งเดือนแล้วเน้นในเรื่องของการแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะจะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณในทุกๆด้านเลยนะคะทางในด้านการงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์บริวารรอบตัวคุณนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของ คำแนะนำนะคะให้กับชาวราศีธนูค่ะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะคำแนะนำจาก Mother Divine นะคะองค์พระแม่ต่างๆนะคะในช่วงนวราตรีนี้นะคะท่านอยากจะบอกกับคุณว่านะคะในช่วงเดือนนี้นะคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างเซนซิทีฟสักหน่อยนะคะอาจจะได้รับภาวะกดดันหลายๆอย่างนะคะจากเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเรื่องของการเงินการงานนะคะแต่จริงๆแล้วภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะคะจริงๆแล้วคุณยังคงสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ถ้าคุณคิดบวกมากพอนะคะอย่าหวั่นไหวนะคะถึงแม้ว่าจะได้รับคำคอมเมนต์นะคะหรือรู้สึกดาวกับตัวเองนะคะขอให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในพลังงานที่ดีของตัวคุณเองแล้วก็คนรอบๆข้างของคุณเขาจะ support คุณให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่แย่ๆไปอย่างแน่นอนนะคะใครที่รู้สึกว่ามีความเครียดนะคะอย่าลืมที่จะจิบน้ำระหว่างวันให้มากขึ้นนะคะให้เวลากับตัวเองในการดูแลตัวเองนะคะก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยยังคง balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกได้นะคะส่วนใครนะคะที่มีในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะคะหรือจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ตรงสเปคนะคะในตอนแรกนะคะอยากให้คุณเปิดใจลองดูนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยจริงๆอาจจะสามารถที่จะพัฒนากับคุณได้ในระยะยาวนะคะลองเปิดใจลองให้โอกาสลองให้เวลาในการสานสัมพันธ์ทำความรู้จักกันดูนะคะอาจจะสามารถทำให้ตัวคุณเนี่ยเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของความรักได้เลยนะคะ ภาพรวมนะคะของชาวราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคมก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีธนูค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเต้ยฝากกดไลค์กด subscribe ค่ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเต้ยด้วยนะคะ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ